ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับพวกเรารายการ
ที่นี่ตชด
น้ำปาด
ออนทัวร์
ออนทัวร์นะครับ
ครับ
วันนี้เราสองคนครับอยู่กับร้อยตำรวจตรีอภินันท์ดอกดินครับ นิกสามหนึ่งหกครับ
ครับสิบตำรวจเอกธนทร วงศ์ประเสริฐครับ ต่อรองซาวครับ
ครับ วันนี้เรามากันที่นะครับเนาะศาลเจ้าพ่อแสนหลวงครับ อำเภอน้ำปาดอยู่ที่หมู่สี่บ้านม่วงครับ ก็วันนี้สิ่งที่เราเห็นตรงนี้ก็คือเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านม่วงครับ แล้วก็ เจ้าพ่อแสนหลวงก็จะเป็นทหาร ที่ร่วมสู้รบในสมัยที่ท่านพ่อพญาปาด
ครับ
ซึ่งมาสร้างบ้านแปลงเมืองให้คนชาวน้ำปาดได้อยู่กันครับ
ครับเดี๋ยวเราไป
ผม
กราบสักการะ ท่านพ่อกันก่อนนะครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ และนี่ก็เป็นอีกสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนในพื้นที่ที่เขา เคารพแล้วก็ศรัทธานะครับ
ครับตรงซึ่งตรงนี้อยู่ในหมู่สี่ครับบ้านม่วงครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่ง ชาวบ้านเคารพสักการะในช่วง มีกิจกรรมสำคัญต่างๆชาวบ้านก็จะมาทำพิธีนะกราบไหว้ขอพร ปู่ตานะครับแล้วก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีการ
ครับ ครับ
จัดกิจกรรมรื่นเริงครับรดน้ำดำหัวท่านศาลปู่ตาแล้วก็รดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อครับ
ครับสำหรับกิจกรรมดีๆวันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรม ชูกำลังปันสุขนะครับ ของที่นี่ตชด
น้ำปาดออนทัวร์นะครับเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปให้กำลังใจชาวบ้านซึ่งประกอบอาชีพเกษตรกรรมเราเจอตรงไหนเราจะแจกตรงนั้นครับเพื่อที่จะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปให้กำลังใจ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
คนในชุมชนกันครับ
ครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับ ครับ
ครับผม
ครับ และนี่นะครับ กิจกรรมดีๆนะครับ ชูกำลังปันสุขนะครับ เราเจอคนในพื้นที่นะครับ เป็นชาวบ้านนะครับกำลังทำการเกษตรกรรมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายกันนะครับ
ครับผม สวัสดีจ้า ชดน้ำปาดออนทัวร์นำกระทิงแดงเอ็มร้อยมาแจกชาวบ้าน
เห็นอากาศมันร้อนครับ ก็เลย
เนาะกิน
เอาเครื่องดื่มชูกำลังเย็นๆให้
กินได้ปะ ฮะ
ผมเดินเข้าไปได้ไหมเนี่ยครับ
แม่ย่างออกมา
อ่ะคุณแม่คุณแม่ ครับ
โห อันนี้เราปลูกข้าวใช่ไหม ย่านนี้เราได้ปลูกบ่
ได้ปลูกไม่ได้ปลูก
ครับ
อ่าตชดปันสุขครับ
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ถอนหญ้าค่ะ
ถอนหญ้าครับ
ถอนหญ้าเอออันนี้มันเป็นนาหวานไหมเนาะ
ครับ
เออนาหวาน
ครับและวันนี้ครับ รู้จักผมสองคนไหมครับ วันนี้ที่ผมมาอ๋อรู้จักคนเดียว
ครับผม
โอ้พอดีวันนี้เป็นกิจกรรมดีๆทาง ที่นี่ตชดน้ำปาดออนทัวร์นะครับ
ออนทัวร์นะครับเนาะ
มาแบ่งปันความสุขให้กำลังใจครับ กับ
ครับ
คุณแม่ ที่กำลังทำการเกษตรเหนื่อยๆนะครับ
ครับผม
ดื่มได้อยู่มั้ง
เอาเอาไหนครับอ๋อหนึ่งขวดอ่าหนึ่งกระทิงแดง
ขอบคุณครับ ครับ
อุ้ย โอเคเดี๋ยวเราจะไปให้กำลังใจคนตรงนู้นอีกครับผมยังมีอยู่อีกหลายคนเลย
ครับเดี๋ยวผม ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
คุณน้าสวัสดีครับ
ชูกำลังปันสุข
สวัสดีครับ เหนื่อยไหมครับ
เอามาแจกเอามาแจก
มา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 
เอามาแจก ส่งกำลังใจให้กัน
สวัสดีครับสวัสดี พอดีวันนี้มาจากที่นี่ตชดน้ำปาดออนทัวร์ครับก็เลยมามอบแล้วก็ให้กำลังใจ คนที่กำลัง เกษตรกับบรรยากาศร้อนๆอบอ้าวนะครับเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ครับ สดชื่นครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สรุปว่า ต้องดื่มเลยใช่ไหมไม่ได้บังคับแต่ให้ดื่มเลย
ไม่ไม่ไม่ได้บังคับเปิดเปิดให้พอดี พอดีพอดีคุณน้ากำลัง
เออ
จับเครื่องอยู่ครับ
โอเคครับมือไม่ว่าง
ครับครับ
ครับผม เดี๋ยวเราไปต่อครับชูกำลังปันสุขไปทางไหนทางด้านนู้นครับ อีกสามคน สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
รายการชูกำลังปันสุขครับวันนี้ นำเครื่องดื่มชูกำลังมาแจก มาให้กำลังใจนะครับคุณแม่
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เข้าไปดูได้เลยพ่อในเพจที่นี่ตชดน้ำปาดถ้ามีโทรศัพท์นะไปเบิ้งในเฟซก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรูปเราออกอากาศกัน อีกนะเราไปกันต่อครับข้างหน้าครับพี่น้อง เป้าหมายอยู่นู่นครับ โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้ครับชูกำลังปันสุขวันนี้ตชดน้ำปาดออนทัวร์ออกมาทำกิจกรรมในชุมชนเนาะ
ครับครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
บ้านม่วงหมู่ที่สี่แล้วก็ตรงนี้ก็เรียกบ้านอะไรนะบ้านน้อยปางแดง
มันน้อยครับครับ
บ้านน้อยปางแดงครับวันนี้เรามาส่งกำลังใจและนำเครื่องดื่มชูกำลังมามอบให้คุณพ่อนะครับแล้วก็หลายๆคนที่ผ่านมา
ครับ ครับ
อ่ะคุณพ่อรับไปอีกนะครับฝากติดตาม
ครับ แล้วก็เดี๋ยวฝากท่านผู้ชมนะครับกดติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับที่นี่ตชดน้ำปาดนะครับ
นะครับที่นี่ตชดน้ำปาดพอดแคสต์เนาะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือเข้าไปติดตามใน
เฟซ
Facebook
ครับ
มีมีอินสตาแกรมไหม
ยังครับ
ยังไม่มีเนาะ
ครับ
มีใน ไลน์
ครับ
ที่นี่ตชดน้ำปาดเข้าไปดูได้นะครับก็วันนี้ทำทีมงาน
ครับ
สองคนครับผมนิกสามหนึ่งหกครับ
ครับกับต้อลองซาวนะครับ
วันนี้ต้องขออนุญาตจากลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ใน
ครับ
อี พี ต่อไปครับ
ครับ
โชคดีมีความสุขสวัสดีคร
ครั
บสวัสดีคัรับขอบคุณครับ
บ